แบบนั้นนะคะ ซึ่งเชื่อแน่ว่านะคะหลังจากในวันนี้ไปเนี่ยคุณครูเนี่ยได้ไอเดียตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวครูได้ไปต่อยอดในห้องเรียนได้อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าทุกคนเก่งๆกันแล้วมีความสามารถกันทุกคนนะคะ แล้วก็ที่ฝากอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการวัดประเมินผลเนาะพอสุดท้ายแล้วตอนนี้การวัดประเมินผลเราเน้นในเรื่องของ assessment for learning ก็คือการประเมินเพื่อการเรียนรู้ การประเมินเพื่อการเรียนรู้มันคืออะไร ปกติเนี่ยเรามักจะแบบว่าพอสอนไปจบแล้วเราก็ให้เด็กทำข้อสอบ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีเกณฑ์ว่า เด็กทำได้ ร้อยละ 80 ขึ้นไปก็คือผ่านใช่ไหมคะ ถ้าได้ต่ำกว่านั้นคือไม่ผ่านแล้วเราก็ไปซ่อมเสริมอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็มาค้นพบว่าในการวัดประเมินผลในรูปแบบนั้นน่ะ การที่จะต่อยอดหรือว่าพัฒนาให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคลเนี่ยมันจะเกิดได้น้อยมาก เนื่องจากว่าเครื่องมือที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบ ใช่ไหมคะ แต่ณวันนี้เราประเมินจากการที่เด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วเขาให้เขาได้สะท้อนตนเองออกมาว่าเขาได้อะไรจากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ อย่างเช่นเขาทำทองม้วนเนี่ยค่ะ ทองม้วนเขาเนี่ยลองถามเขาดูว่าจากวันนี้ที่เรียนได้ทำทองม้วนไปเนี่ยเรียนได้ชิมรสชาติแล้วว่าถ้าคะแนนเต็ม10นักเรียนให้กี่คะแนน ถามตัวเขาอะถามตัวเด็กอะค่ะเนี่ยอันนี้การใช้คำถามกระตุ้นคิดแล้วนะ ถ้าเต็ม10ให้กี่คะแนน ถ้าเด็กตอบว่าให้8คะแนนอ่ะแล้วถ้าจะพัฒนาต่อยอดให้ได้เต็ม10อ่ะอีก2คะแนนเนี่ยนักเรียนจะทำยังไง ให้ช่วยกันคิดสมมตินะคะ อันนี้คือการที่เด็กเขาได้ประเมินตนเอง เขาเรียกประเมินเพื่อการพัฒนา ประเมินโดยที่เด็กเขาได้รู้ว่าจุดอ่อนของตัวเอง หรือจุดที่เขาจะพัฒนาตัวเองต่อไปคืออะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลเด็กเขาไปได้ตลอดทั้งชีวิตของเขาถูกไหมเขาเรียนจากเราจบไปแล้วว่าเขาต้องไปเผชิญกับโลกข้างนอกเนี่ยเขาจะได้นำไอ้ตรงนี้ไปเป็นเครื่องมือที่เขาจะใช้ในการหนึ่งก็คือแสวงหาความรู้สองก็คือใช้ความรู้ไปในการพัฒนา ตัวเขาแล้วก็พัฒนาไปเป็นอาชีพที่เขาจะต้องไป หาสร้างรายได้แล้วก็ใช้ชีวิตจริงของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่จะติดตัวเขาไปได้ก็คือตรงนี้คือ thinking หรือว่าทักษะกระบวนการคิดซึ่ง STEM และ Coding มันตอบโจทย์ตัวนี้อยู่แล้ว นะคะตรงนี้ฝากไว้เลยนะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ เราจัดการเรียนการสอนอย่างที่สน. ท่านสน.พลลินท่านสน.กาภาพูดถึงว่านะคะเราจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเรายึดหลักวิชาการแล้วทุกอย่างมันจะมีศาสตร์ของมันอยู่ที่เขาเรียกเคยได้ยินศาสตร์การสอนมันจะมีตำราเล่มหนาๆสีน้ำตาลนะชื่อว่าศาสตร์การสอนของดร.ทิศนาแขมณี นะตัวนั้นเราลองเข้าไปดูสิมันจะมีรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยซึ่งในนั้นน่ะมันเป็นส่วนใหญ่จะเป็น active learning ที่สน.เก่งพูดถึงว่าวิทยาศาสตร์มี 5E ใช่ไหมคะมี PBL อะไรเหล่านั้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้กระบวนการจัดการเรียนรู้อะเราจะไม่เป็นแค่ขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปเนาะเราลองปรับดูว่าถ้าเรานำ 5E เข้าไปเอาง่ายๆก่อนเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเดิมอะ เนาะเหมือนเราล้อของเขาแล้วเราสวมบริบทของเราเข้าไปอ่ะ เนาะ E 1อะไร E 2อะไรไล่ไปจนถึงนะคะ 5E ตรงนั้นนะคะหรือว่า PBL ยังไงแนว Stem ยังไง Coding ยังไง นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
อ่ะจะถ่ายรูปร่วมกันให้ใครมาถ่ายรูปดีอ่ะเอา